สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูปิ่มก็จะมาสอนวิธีการอ่านตัวเลขหลักร้อยถึง หนึ่งแสนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ how to read one hundred to one hundred thousand in English อ่า ลองมาดูวิธีการอ่านกันนะคะ ว่าเราจะอ่านตัวเลขยังไงถ้า นักเรียนอ่านถึงหลักร้อยได้แล้วนะคะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยอ่านได้ที่เหลือนะคะ นักเรียนก็ทำได้ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูตัวเลขหลักร้อยก่อนนะคะ เป็นการทบทวนก่อนเนาะสำหรับ นักเรียนที่ช่วงนี้นะคะ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านอาจจะหลงลืมไปบ้างนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขหลักร้อยนะคะ จะมีคำว่า hundred อย่างเช่นถ้าเกิดคำว่าหนึ่งร้อยก็จะพูดว่า one hundred ก็เอาคำว่า one นะคะ ที่แปลว่าหนึ่งมาวางไว้ข้างหน้าคำว่า hundred แล้วก็ถ้าเป็นสองร้อยนะคะ ก็เป็น two hundred สามร้อย three hundred สี่ร้อยเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนถ้าสี่ร้อย สี่ร้อยก็ต้องเป็น four hundred ใช่ไหมคะ สี่ร้อยก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ง่ายนะคะ ก็เป็น four hundred นะคะ แล้วก็ห้าร้อยก็ five hundred ไปจนถึงเก้าร้อยนะคะ เก้าร้อยภาษาอังกฤษก็คือ nine hundred แบบนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งร้อยถ้วน สองร้อยถ้วนนะคะ ยังไม่มีเศษ ทีนี้ถ้ามีเศษเราจะอ่านยังไง ไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ถ้าเป็นหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็มีเศษตามมานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ เราก็จะอ่านคำว่าหนึ่งร้อยก่อนนะคะ ก็คือ one hundred หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือเลขสิบเจ็ดใช่ไหมคะ ที่คุณครูทำตัวหนังสือสีแดงไว้ให้ เอ่อ จะมีคำว่า and เข้ามาคั่น หรือไม่มีก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ว่านักเรียนอยากจะพูดแบบไหนนะคะ อยากจะพูดเป็นแบบ คนอังกฤษใช้นะคะ หรือว่าคนอเมริกันนะคะ ไม่ผิดค่ะ ถ้าสมมุติเรามีคำว่า and เข้ามาคั่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะตามด้วยคำว่า seventeen ที่หมายถึง สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สอง สองร้อยสามสิบสอง นะคะ ภาษาไทยเราพูดว่า สองร้อย ก่อน ภาษาอังกฤษเราก็พูดคำว่า two hundred ก่อนนะคะ ก็คือ สองร้อย เหมือนกันค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็พูดตัวเลขสองตัวสุดท้ายที่เหลือคือ สามสิบสอง นะคะ ก็ตรงนี้คุณครูนะคะ ยกตัวอย่าง โดยมีการใช้คำว่า and นะคะ เข้ามาก็จะเป็น and แล้วตามด้วยคำว่า thirty-two นะคะ ก็คือ สามสิบสอง นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขที่มีหลักหน่วยเข้ามาด้วยนะคะ นักเรียนอย่างเช่น สามสิบสอง นะคะ ก่อนที่เราจะเขียนเลขสองเนี่ย เราจะต้องมีขีด ขั้นตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สาม สามร้อยห้า สามร้อยห้า ภาษาอังกฤษก็ต้องพูดคำว่า สามร้อย ก่อนค่ะนักเรียนก็คือ three hundred สามร้อย นะคะ ต่อไปค่ะ เลขสองตัวสุดท้ายเนี่ย คือเลขศูนย์เนี่ยมันเป็นหลักสิบใช่ไหมคะ เป็นศูนย์เราก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เราก็มาพูดตัวเลขสุดท้ายที่เป็นหลักหน่วยเลยค่ะ ก็มีคำว่า and ขั้นเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า five นะคะ ที่แปลว่า ห้า เพราะฉะนั้น สามร้อยห้า ภาษาอังกฤษเราก็พูดว่า three hundred and five แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเลขหลักอื่นก็เหมือนกันเลยค่ะนักเรียน อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ทั้งสามแบบเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เราก็ต้องพูดคำว่า เก้าร้อย ก่อนใช่ไหมคะ ก็คือ nine hundred นะคะ เก้าร้อย แล้วหลังจากนั้นก็ต้องตามด้วยคำว่า เก้าสิบเก้า นะคะ ก็มีคำว่า and เข้ามาขั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า เก้าสิบ ก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเขียนคำว่า เก้า ซึ่งเป็นหลักหน่วยหลักสุดท้ายก็ต้องมีขีดเข้ามาขั้น แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับหลักร้อยนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ไปดูหลักพันกันเลยค่ะนักเรียน ถ้าเป็นหลักพันนะคะ เราก็จะใช้คำว่า thousand นะคะ อย่างเช่น หนึ่งพัน ก็ one thousand สองพัน two thousand สามพัน three thousand สี่พัน คุณครูไม่ได้เขียนนะคะ แต่วิธีการพูดเหมือนกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนนะคะ นับหนึ่งถึงเก้าได้นะคะ นักเรียนก็พูดจนถึง เก้าพัน ได้เหมือนกันค่ะ ก็ถ้า สี่พัน ก็จะเป็น four thousand ห้าพัน five thousand นะคะ ไปจนถึง เก้าพัน เก้าพัน ก็ nine thousand นะคะ อันนี้ก็ง่ายเนื่องจากว่าไม่มีเศษใช่ไหมคะ หนึ่งพันถ้วน สองพันถ้วนนะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างถ้ามีเศษเราจะอ่านยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ถ้า หนึ่งพันสองร้อย เราก็ต้องพูดคำว่า หนึ่งพัน ก่อนนะคะ ภาษาไทยเราก็ต้องพูด หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก็ one thousand แล้วก็ต่อด้วย สองร้อย ค่ะ ก็เป็น two hundred แบบนี้ค่ะ อันนี้ง่ายเนาะ ทีนี้เราลองมาเพิ่มหลักสิบกับ อลองมีหลักสิบเข้ามานะคะ ข้อที่สอง โจทย์ก็คือ สองพันสามร้อยสามสิบ เราก็ต้องพูดคำว่า สองพัน ก่อนก็คือ two thousand แล้วก็ต่อด้วย สามร้อย ใช่ไหมคะ ก็ three hundred ทีนี้ก่อนที่จะเขียนตัวเลขสองตัวสุดท้ายอ่าตอนนี้มีหลักมีหลักหน่วยนะคะ หลักสิบเข้ามาแล้ว ก็จะต้องมีคำว่า and เข้ามาคั่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า สามสิบ ก็คือคำว่า thirty อ่าต่อไปค่ะตัวอย่างที่สามนะคะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก เราก็จะต้องพูดคำว่า สามพัน ก่อนนะคะ ก็คือ three thousand ต่อไปค่ะ สี่ร้อย ใช่ไหมคะ ก็ four hundred แล้วก็เลขสองตัวสุดท้ายคือเลข ห้าสิบหก นะคะ เราก็จะต้องมีคำว่า and เข้ามาคั่นก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยคำว่า ห้าสิบ แล้วก็มีขีดคั่นก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า หก นะคะ เขียนตามลำดับเหมือนที่เราพูดเป็นภาษาไทยเลยค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ สี่พันห้าร้อยสอง นะคะ เราก็ต้องเขียนคำว่า สี่พัน ก่อนใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า four thousand ต่อไปค่ะก็คือ ห้าร้อย ก็เป็น five hundred แล้วก็เลขสองตัวสุดท้ายนะคะ หลักสิบเป็นเลขศูนย์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เราก็มีคำว่า and เข้ามาคั่น แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยเลยค่ะ ก็คือสองนะคะ เพราะฉะนั้น สี่พันห้าร้อยสอง ก็จะอ่านได้ว่า four thousand five hundred and two นะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ภาษาอังกฤษก็ต้องเขียนคำว่า เก้าพัน ก่อนก็คือ nine thousand ต่อไปค่ะ เก้าร้อย ก็เป็น nine hundred แล้วก็สองตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเลข เก้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ ก็มีคำว่า and เข้ามาคั่น แล้วก็ตามด้วยคำว่า เก้าสิบ แล้วก่อนที่จะเขียนเลข เก้า ซึ่งเป็นหลักหน่วยก็มีขีดคั่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยเลข ด้วยคำว่า เก้า นะคะ เรียบร้อยค่ะ หลักพัน ต่อไปไปดูหลักหมื่นกันเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวเลขหลักหมื่นนะคะนักเรียน ถ้าเป็นหลักหมื่นนะคะ เขาก็ยังคงใช้คำว่า thousand อยู่เหมือนเดิมนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะจะไม่มีคำที่เป็นคำเฉพาะที่หมายถึง หลักหมื่นนะคะ เหมือนกับคำว่า hundred หรือว่า thousand นะคะ โอเค แล้ววิธีการอ่านจะอ่านยังไงถ้าเป็นหลักหมื่นนะ นักเรียนก็มาดูตรงตัวเลขตัวอย่างตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นหลักหมื่นจะต้องมีตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าลูกน้ำเนี่ยสองตัวใช่ไหมคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นหลักหมื่น วิธีการอ่านนะคะ ก็จะต้องอ่านตัวเลขนะคะสองตัวข้างหน้าลูกน้ำก่อนนะคะ ซึ่งสองตัวข้างหน้าลูกน้ำเนี่ยก็คือเลขสิบใช่ไหมคะ เราก็ใช้คำว่า ten ถ้าที่เหลือนะคะ ก็จะต้องตามด้วยคำว่า thousand นะคะ เพราะว่าถ้ามีตัวเลขสามตัวตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ลูกน้ำคั่นนะคะ ก็คือจะเป็นเปรียบเสมือนหลักพันใช่ไหมคะ แต่เป็นสิบพันนะ เราก็หลังจากที่เราเขียนคำว่า ten แล้วนะคะ เราก็ตามด้วยคำว่า thousand นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้า สองหมื่น สองหมื่น ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าลูกน้ำก็คือเลขยี่สิบใช่ไหมคะ เราก็เขียนคำว่า twenty แล้วตามด้วยคำว่า thousand นะคะ ต่อไปค่ะ สามหมื่น นะคะ สามหมื่น ก็เลขสามสิบก่อนค่ะ ก็คือคำว่า thirty แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand นะคะ สี่หมื่น ก็เหมือนกันค่ะ เลขสี่สิบก่อนนะคะ ก็คือคำว่า forty แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand นะคะ ไปจนถึง เก้าหมื่น นะคะ ก็ เก้าหมื่น ก็เลขเก้าสิบ อยู่ข้างหน้าลูกน้ำใช่ไหมคะ เราก็อ่านว่า ninety thousand แบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นหลักหมื่น ท้วนท้วน หนึ่งหมื่นท้วน สองหมื่นท้วน อันนี้ง่าย ทีนี้ถ้าเกิดเป็นหลักหมื่นแล้วยังมีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หน่วยอีกนะคะ จะอ่านยังไงไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ โอเค ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นหลักหมื่นแล้วก็มีหลักพันนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เราก็จะต้องอ่านตัวเลขสองตัวข้างหน้านี้ก่อนใช่ไหมคะ ก็คือเอ่อสิบเอ็ด ภาษาอังกฤษก็คือ eleven แล้วก็ตามด้วย thousand แค่นี้ค่ะ อันนี้ง่าย ต่อไปค่ะ เพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็น สองหมื่นสองพันสองร้อย อ่ะ มีหลักร้อยเข้ามาด้วยแล้วนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ อ่านสองตัวหน้านี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็น twenty-two แล้วก็ตามด้วย thousand ก่อนนะคะ อ่า twenty-two thousand ต่อไปค่ะ ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังลูกน้ำนะคะ ก็คือ สองร้อย ใช่ไหมคะ ก็คือ two hundred เรียบร้อยค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ อ่า มีหลักสิบเข้ามาด้วยนะคะ เราก็จะต้องอ่าน สองตัวนี้ก่อนก็คือ thirty-three thousand นะคะ ต่อไปค่ะ ก็อ่านนะคะ เลขสามตัวที่อยู่ข้างหลังลูกน้ำก็คือ สามร้อยสามสิบ ใช่ไหมคะ ก็ สามร้อย ก็คือ three hundred แล้วก็ก่อนที่จะพูดคำว่า สามสิบ นะคะ ก็ตามด้วยมีคำว่า and ก่อน แล้วก็ตามด้วยคำว่า thirty แบบนี้นะคะ คือถ้าเกิดนักเรียนเอ่ออ่านหลักร้อยเป็นแล้วนะคะ ก็ไม่ยากนะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โอเค อันนี้มีครบทุกหลักเลยนะคะ ไปจนถึงหลักหน่วย เราก็อ่านสองตัวหน้านี้ก่อนค่ะนักเรียน ก็คือ สี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ก็เป็น forty-four แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand หลังจากนั้นค่ะนักเรียน เอ่อ เราก็อ่านตัวเลขสามตัวสุด เอ่อ สามตัวสุดท้ายที่อยู่ข้างหลังลูกน้ำนะคะ เหมือนเราอ่านหลักร้อยเลยค่ะ ก็จะเป็น four hundred and forty-four นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ สำหรับหลักหมื่น ก็จะเป็น เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหก นะคะ เราก็จะต้องอ่านสองตัวนี้ก่อนก็คือ เก้าสิบแปด นะคะ ก็จะเป็น ninety-eight แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็อ่านสามตัวนะคะ ที่อยู่ข้างหลังลูกน้ำก็คือ เจ็ดร้อยหก ใช่ไหมคะ ก็ seven hundred ไม่มีหลักสิบนะคะ เราก็ไม่ต้องพูดถึง คั่นด้วยคำว่า and ก่อน แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยก็คือ six แบบนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นหลักแสนนะคะ เราจะพูดยังไง หลักแสนนะคะ ก็ยังใช้คำว่า thousand เหมือนเดิมค่ะนักเรียน เพราะว่าเขาไม่มีคำที่เป็นคำเฉพาะนะคะ เอ่อ เหมือนกับเลขหลักร้อยหรือว่าหลักพันนะคะ เพราะฉะนั้นหลักหมื่นกับหลักแสนก็ยังคงใช้คำว่า thousand นะคะ มาดูวิธีการอ่านค่ะ สังเกตว่า เอ่อ เราจะต้องถ้าเป็นหลักแสนนะคะ ก็จะต้องมีตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าลูกน้ำเนี่ยสามตัวใช่ไหมคะ เราก็อ่านสามตัวก่อน สามตัวนี้ก่อนค่ะ ก็คือเลขหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ก็เป็น one hundred เลขหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ one hundred แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand นะคะ ต่อไปค่ะ สองแสน สองแสนก็จะเป็นอ่านสอง สองร้อยนี่ก่อนนะคะ อ่านสามตัวข้างหน้าลูกน้ำก่อน ก็คือ สองร้อย ก็ two hundred แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand ต่อไปค่ะ สามแสน เหมือนกันค่ะ สามแสน ก็ต้องอ่านสามตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือเลขสามร้อยก็เป็น three hundred แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand นะคะ สี่แสนค่ะ เหมือนกันค่ะ four hundred นะคะ สี่ร้อย ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วย thousand four hundred thousand แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือ เก้าแสน เก้าแสน ก็อ่านเลขนี้ก่อนค่ะ ก็คือ เก้าร้อย นะคะ เราก็เขียน nine hundred แล้วตามด้วยคำว่า thousand นะคะ ก็จะมีความหมายว่า เก้าแสน นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นหลักแสนแล้วมีเศษตามมาด้วย อ่ะ เราจะอ่านยังไงนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ถ้าเป็นหลักแสนตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โอเค อ่านเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน อ่านสามตัวหน้านี้ก่อนนะคะ ซึ่งมันคือเลข หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ก็ one hundred eleven one hundred eleven นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาอ่านเลขสามตัวข้างหลังนี้นะคะ ก็คือเลขหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ ก็คือ one hundred แต่พอจะเป็นเลขหลักสิบกับหลักร้อยใช่ไหมคะ ก็มีคำว่า and เข้ามาคั่นนะคะ ก็คือ eleven นะ โอเค ต่อไปค่ะ สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะคะ อ่านสามตัวหน้านี้ก่อนค่ะ ก็คือเลข สองร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็ two hundred twenty-two two hundred twenty-two นะคะ ได้ สองร้อยยี่สิบสอง แล้ว แล้วก็ตามด้วยคำว่า thousand นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็อ่าน สาม ตัวสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือ two hundred แล้วก็ก่อนที่จะอ่านเลข ยี่สิบสอง นะคะ ก็มี and แล้วก็ตามด้วยคำว่า twenty-two แค่นี้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือตัวอย่างที่สามนะคะ สามแสนสามหมื่นส พันสามร้อยสาม นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อ่านเลข สาม ตัวข้างหน้าลูกน้ำก่อนนะคะ ก็คือ three hundred ก็คือได้คำว่า สามร้อย แล้วนะคะ แล้วตามด้วยคำว่า สามสิบสาม ก็คือ thirty-three แล้วตามด้วยคำว่า thousand นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาอ่านเลข สาม ตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือ สามร้อยสาม ก็ three hundred and นะคะ ก่อนที่จะพูดหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ มีคำว่า and เข้ามาก่อน ทีนี้หลักสิบไม่มี เราก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ตามด้วยคำว่า three เลยค่ะ เลขสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คืออคำตอบของข้อนี้ ต่อไปนะคะก็คือตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างข้อสุดท้ายคือ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ โอเค อันนี้มาทำพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ว่าเราจะเขียนยังไงนะคะ เราก็ต้องเขียน สาม ตัวหน้านี้ก่อนนะคะ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนค่ะ เก้าร้อย ก็ nine nine hundred อ่า นี่คือต่อไปค่ะ แปดสิบเจ็ด นะคะ ก็ eighty เอ่อ seven ได้ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ต้องต่อด้วยคำว่า thousand นะคะ ต้องมีคำว่า thousand แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาอ่านนะคะ ตัวเลข สาม ตัวสุดท้าย ก็คือ หกร้อยห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ เราก็เขียน หกร้อย ก่อน six hundred แล้วก่อนที่จะเขียนเลข ห้าสิบสี่ นะคะ ซึ่งเป็นเลข สอง ตัวสุดท้ายก็มีคำว่า and เข้ามาคั่น แล้วตามด้วยคำว่า ห้าสิบ นะคะ ก็คือ fifty มีขีดก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยต่อด้วยคำว่า four นะคะ เรียบร้อยค่ะ ข้อสุดท้ายนี้ก็จะอ่านได้ว่า nine hundred eighty-seven thousand six hundred and fifty-four เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือถึงหลักแสนแล้วนะ ถ้าเป็นหลักล้านนะคะ ก็เราก็มีคำว่าล้านโดยเฉพาะเลยก็คือคำว่า million นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขออจบการสอนนะคะ การอ่านตัวเลขหลักร้อยจนถึงหลักแสนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าถูกอกถูกใจชอบใจนะคะ วิธีการสอนของคุณครูก็ฝากกดติดตามช่องของคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ